สวัสดีครับ ผมราชัน ตันติจินดา นักวางแผนการเงิน CFP วันนี้เจอกันในรายการ Q and A นะครับ วันนี้คำถามจากทางบ้านมาจากคุณ A นะครับ ด้วยคำถามที่ว่า เกษียณแล้วมีเงินเก็บอยู่ธนาคารเอาไว้กินดอกนะครับ แต่ไม่กล้านำมาลงทุนเพราะกลัวพลาดทำอย่างไรดีนะครับ ผมว่าอันนี้เป็นคำถามที่ฮอตฮิตนะสำหรับใครหลายคนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราคงต้องเริ่มต้นจากการเปรียบเทียบครับ ระหว่างนะครับ ลงทุนแล้วพลาดทำให้ขาดทุน กับ ไม่ลงทุนจนพลาดแล้วเงินไม่พอใช้อันไหนน่ากลัวกว่ากันนะครับ ระหว่างสองทางเลือกนี้นะครับ ลองเช็คง่ายๆก็ได้ครับว่าเงินเก็บที่เรามีในบัญชีครับสำหรับคนที่เกษียณแล้วเนี่ยเรามีอยู่แล้วเท่าไหร่นะครับ ลองหลับตานึกภาพครับว่าทุกวันนี้เราใช้จ่ายสักประมาณเดือนละกี่บาท ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ เช่นถ้าในบัญชีวันนี้เรามีเงินก้อนสักประมาณสามล้านบาท ถ้าใช้จ่ายสักเดือนละ สองหมื่น บาทนะครับ หารง่ายๆครับ สามล้านหาร สองหมื่น สิ่งที่ได้คือเงินก้อน สามล้านบาทเนี้ยจะพอใช้ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เดือน หรือประมาณ สิบสอง ปีครึ่ง คำถามคือ สิบสอง ปีครึ่งพอไหมครับ ผมมีตัวเลขข้อมูลจากศาลประชากรมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ตอนมกราคมปี หกสี่ เขาคาดการณ์ไว้ว่าคนไทยอายุ หกสิบ นะวันนี้จะมีอายุขัยไปอีกกี่ปี สำหรับผู้ชายจะมีอายุขัยไปอีกประมาณ สิบเจ็ด ปี ในขณะที่ผู้หญิงจะมีอายุขัยไปอีก ยี่สิบสาม ปี นั่นแปลว่าอะไรครับ ถ้าวันนี้ใครเช็คเงินก้อนที่มีอยู่ในบัญชีแล้ว ไม่พอใช้ถึงอายุประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ปี หรือ แปดสิบสาม ปี นั่นแปลว่าคุณมีความเสี่ยงครับ ที่เงินจะหมดก่อนที่คุณจะสิ้นอายุขัย แล้วหลังจากนั้นจะเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะครับ นะครับ เพราะนั้นก็ต้องกลับมามองว่า เอ๊ะ หรือเราควรเรียกว่าลงทุนสักหน่อยดีไหม เพื่อให้เงินที่มีอยู่เนี่ยงอกเงยขึ้นใช้จ่ายได้นานขึ้นนะครับ สำหรับใครที่กลัวพลาดนะครับ ผมแนะนำลองเริ่มต้นจากเงินน้อยๆก่อนก็ได้นะครับ ทุกวันนี้การลงทุนเช่นกองทุนรวมเริ่มต้นด้วยเงินแค่ประมาณบาทเดียวก็ได้แล้วสำหรับบางบลจ.บางที่ ห้าร้อย บาทหรือ หนึ่งพัน ก็เริ่มต้นลงทุนได้แล้วนะครับ ลองเริ่มต้นลงทุนจากเงิน ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ในกองทุนที่มีความเสี่ยงเช่นกองทุนผสมหรือกองทุนหุ้นก็ได้ เพื่อเรียนรู้การลงทุนครับนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วต้องบอกว่าถึงแม้จะเริ่มต้นสักหลักร้อยหรือหลักพันเนี่ย แต่ต้องบอกว่าคนเกษียณนะครับ ผมอยากแนะนำว่าสุดท้ายปลายทางอ่ะ อยากให้มีการจัดพอร์ต จัดพอร์ตในที่นี้ด้วยเงิน หนึ่งร้อย บาท อยากให้มีสินทรัพย์การลงทุนสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ เงินร้อยหนึ่งควรมีกองทุนหุ้นหรือกองทุนอสังหาสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยนะครับ หรือใครพอรับความเสี่ยงได้หน่อยก็มีสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ที่พอรับความเสี่ยงได้นะฮะ เพื่อให้เงินก้อนนี้งอกเงยมากขึ้นนะครับ ไม่มีการแพ้เงินเฟ้อนะครับ แล้วใช้จ่ายได้นานยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครยังรู้สึกเอ๊ะกังวลใจนะครับไม่อยากลงทุนกลัวเงินเก็บไว้จะหายนะครับเป็นเงินก้อนสุดท้ายของวัยเกษียณแล้วผมแนะนำอย่างนี้ครับลองแบ่งเป็นสองก้อนนะครับก้อนแรกไว้สำหรับใช้จ่ายในช่วง สามถึงห้า ปีนี้นะครับอาจจะอยู่ในเงินฝากก็ได้นะครับหรือบางคนพอจะซื้อหุ้นกู้พันธบัตรจะไว้ในหุ้นกู้พันธบัตรก็ได้นะครับที่เสี่ยงต่ำๆนะครับให้พอใช้จ่ายได้สักประมาณ สามถึงห้า ปีเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วส่วนที่เกินกว่านี้ให้นำไปจัดพอร์ตครับลงทุนด้วยสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเช่นกองทุนอสังหาหรือกองทุนหุ้นสักประมาณอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเงินก้อนตรงนี้ครับถึงแม้จะมีจังหวะขาดทุนบ้างแต่เห็นไหมครับเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนนี้ในช่วง สามถึงห้า ปีเพราะเรามีการกันเงินก้อนแรกอยู่แล้วนั่นแปลว่าเงินก้อนหลังมันจะทำให้เรางอกเงยมากขึ้นรับความเสี่ยงได้มากขึ้นนั่นแปลว่าเราไม่ต้องกลัวจะขาดทุนในช่วงสั้นๆแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณสักห้าปีสิบปีเงินก้อนนี้โดยปกติมักจะเห็นผลตอบแทนที่งอกเงยหรือเห็นกำไรได้แล้วหลังจากนั้นเราจะค่อยปรับความเสี่ยงให้เยอะขึ้นตามความสามารถหรือความรู้ที่เรามีมากขึ้นนะครับเพราะนั้นใครที่กลัวเรื่องการลงทุนอยากให้ลองเริ่มครับเริ่มน้อยๆจากกองทุนรวมห้าร้อยบาทหรือ หนึ่งพัน ก็ได้แล้วค่อยปรับสัดส่วนครับโดยทั่วไปควรมีหุ้นหรือกองทุนอสังหาที่มีความเสี่ยงสักประมาณอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใครรับความเสี่ยงได้มากขึ้นสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นเลขที่เหมาะสม